สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ เรามาส่องกันนะคะ คลิปส่องสอนเล่นๆแล้วกัน ถือว่าเป็นการส่องเล่นๆสนุกๆส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ How are you ไปแล้วส่องไปแล้วหนึ่งธาตุนะคะธาตุที่สองธาตุลมมิถุนตุลกุม เรามาส่องคนรักเก่าของคุณ เขาไปมีคนใหม่หรือยัง เขาคิดถึงคุณไหม เขาเป็นไงบ้าง ไปส่องเล่นๆ ถือว่าส่องเล่นๆแล้วกันนะคะ โอเค มากันที่ธาตุลมมิถุนตุลกุม ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนว่าชีวิตคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง The Emperor ค่ะ <laughs> มีความรู้สึกแบบฮึกเหิม เชื่อมั่น มั่นอกมั่นใจ <laughs> สามถ้วย เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ขอเปิดไพ่ให้คุณ5ใบก่อน4ใบโอ้ย Two of Cups love love มี love love ด้วยรออะไรอยู่จ๊ะมาพลังงานหลักของคุณนะคะ เป็น The Emperor 1ใบ พลังงานหลักของคุณ Emperor คือคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ หรือคนที่ชอบสั่งชอบ control เวลานิ่งก็นิ่งสุดใจ อย่าให้แม่ร้าย ถ้าร้ายก็คือ ถ้านิ่งก็คือเฉยไม่พูดไม่จา แต่ถ้าวินแตกขึ้นมาก็บรรลัย <laughs> ประมาณนั้น คือชอบสั่งชอบ control เป็นคนที่สั่งคนอื่นไม่ชอบคนอื่นสั่งค่ะ ชีวิตฉันฉันเลือกได้ ฉันมีชีวิตของฉันเอง มันอกมั่นใจมันหน้ามันตามันโหนกมากเลย Emperor ผู้นี้ คือลักษณะของ Emperor คือผู้มีอำนาจ มันมีอำนาจอยู่ข้างใน มีคนเห็นเกรงขามคนเกรงกลัวประมาณนั้น เป็นตอนนี้นั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์หรือ Emperor พวกนี้ที่ทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ มีใครสักคนหนึ่งที่อายุเยอะๆกว่าคุณทำให้คุณเป็นทุกข์ทุกกายทุกใจเพราะความนิ่งของเขาคนนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันอดีตที่ผ่านมาเจอ3ถ้วย 3ถ้วย จริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่อย่างบอกละ ธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ลันลาลันลาล่องลอย เจ็บ ทุกข์ไม่นาน วันนี้ทุกข์ร้องไห้ร้องห่ม เจ็บปวดทรมานพรุ่งนี้ลันลาลันลามีโอกาสจะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆกับใครเขาเข้าคะมีความรู้สึกว่า ลักษณะของสามถ้วยเป็นลักษณะของ คนที่คุณคบด้วยอาจจะเป็นคนเก่าๆสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยหรือคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเพื่อนที่ทำงานก็ได้เพื่อนเก่าแฟนเก่าๆเนี่ยประมาณเนี้ย ตอนนี้อยากจะแบบว่า อยู่แบบ คนเดียวมีความรู้สึกอยากรักตัวเองขึ้นมาละมี9เหรียญขึ้นมาด้วย มีความรู้สึกอย่างที่บอกมันนามันโหนกมันนามันตามาก อยากจะกลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองรักตัวเอง แต่คุณมีความรักแล้วนะมี Two of Cups ขึ้นมา รักครั้งใหม่กับหัวใจดวงเดิม หรือรักครั้งใหม่กับหัวใจดวงใหม่คะเป็นความรู้สึกความรักในต้องรอคอยสถานการณ์ของคุณคุณรอคอยอะไรอยู่ รอคอยคนเก่าคนไกลคนที่เขาจากไปให้เขากลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า มีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วดูซิสองดาบ ยังระร้าระรังรังเลที่จะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง เหมือนในบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณต้องทุกข์ในความรัก แต่ถามว่าคุณตัดสินใจออกจากความรู้สึกได้ ออกจากความรู้สึกนั้นได้หรือยังก็ยัง The Empress คุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ คนมีค่าค่ะน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์ <laughs> เป็นคนที่มีคุณค่านะคะ คนที่เป็น The Empress เพราะฉะนั้นคุณเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง เริ่มต้นกับชีวิตคุณเองแล้วเดินจากไปกับใครคนหนึ่ง คุณเดินจากเขามา หรือเขาเดินจากคุณไป นะจ๊ะอ่ะ ทำไมเลิกกันล่ะ ไหนดูซิ คุณเลิกกับเขาทำไม หรือทำไมเขาเลิกกับคุณไหนคอยดูซิลมทำไมเลิกกันล่ะ Justice คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีความรู้สึกเราเป็นผู้ให้ แต่เราไม่ได้เป็นผู้รับ เราเป็นผู้ให้ แต่เราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย เหมือนเป็นความรู้สึกที่มันยากลำบากที่ผ่านมาโดนทำร้ายจิตใจทำร้ายมาเยอะ เจ็บมาเยอะ โดนมาแยะ เพราะฉะนั้นคุณก็มองความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะมีปัญหา ค่อนข้างจะมีอุปสรรค ค่อนข้างจะมีคนที่เป็นตัวของตัวเองมากเกินไป เขาอยากได้อะไรจากเรา ทุกอย่าง แต่เขาไม่ให้อะไรกับเราเลย เพราะฉะนั้นคุณเริ่มที่จะคิดได้แล้ว เริ่มรักตัวกลัวตายประมาณนั้น แต่ก็ยังถึงกันนั้นก็ตาม คุณก็ยังมีความรอคอยเขาอยู่นะ มีใครมาขอโอกาสอะไรจากคุณไหมมีคนมาขอโอกาสจากคุณ หรือคุณไปขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา จะมีการกลับมาไหมเหรอ มันมีโอกาสเหมือนกันนะ มันยังวนๆเวียนๆป้วนๆเป็นๆในชีวิตของกันและกัน บางคนอยู่ในที่ทำงานเดินสวนกันไปเดินสวนกันมา บางคนยังอยู่ในกลุ่มไลน์ในหมู่ของเพื่อนฝูง บางคนยังโพสต์ไทม์ไลน์ให้เราเห็นให้เราเจ็บใจ <laughs> ประมาณนั้น คุณคิดถึงเขาไหมคุณคิดถึงเขาไหม The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมเมษจากกุมเมษ ตุลกุมเมษตุลแล้วก็ คุณคิดถึงเขาไหมเหรอ คิดถึงนะ แต่การคิดถึงนั้นส่งไปไม่ค่อยถึงหรอกคิดถึง แต่คุณพยายามจะหาจุด หาเป้าหมายของชีวิต เช่นงาน คุณกำลังพยายามจะเอา เวลา เอาสมองที่มีทั้งหมดไปอยู่กับงาน เพื่อให้ลืม เพื่อให้ตัดใจได้ เพื่อให้ว่าทำตัวยุ่งๆไว้ จะได้ไม่ว่างไปคิดถึงใครประมาณนั้น แต่คุณน่ะยังแอบสืบแอบส่องเกาะเจาะเกาะติดเรื่องราวเขาอยู่เลย อยากรู้ความเคลื่อนไหว อยากรู้ความเป็นไป ไปแอบส่องเขาแล้วก็เจ็บ ไปแอบส่องเขาแล้วก็ทุกข์ <laughs> ประมาณนั้น แต่ว่า คุณคิดถึงเขาไหมเหรอ ก็คิดถึงนะ แต่คุณพยายามตัดเขาออกจากชีวิตมากกว่า จริงๆอ่ะใน ดูความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าใช้ใจนะ เจ็บก็ทนได้ เจ็บทุกข์ก็ทน เจ็บก็ทน ช้ำก็ทน <laughs> มาเป็นเพลงเลยมาเป็นเพลงเลย The Fool เป็นอะไรที่อิสระมีการเดินทางคุณกำลังเดินทางไปไหนเดินทางท่องเที่ยวเดินทางพักผ่อนเดินทางกลับไปหาครอบครัวนะคะพยายามปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึกอยู่พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเริ่มต้นกับตัวเองพยายามเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับชีวิตของตัวเองประมาณนั้น นะคะ และคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคุณจะทำไหม ไม่หรอกไม่ คุณจะไม่พูดคุณจะไม่บอกคุณจะตัดคุณจะอยู่ในที่ของคุณคุณจะอยู่ใน safe zone ของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะก็ทำมาเยอะแล้วสิ่งที่ถามมาก็ตอบไปหมดแล้วสิ่งที่ ต่อไปเนี้ยคุณจะไม่บอกอะไรอีกแล้วคุณจะไม่พูดอะไรอีกแล้วคุณจะไม่ทำอะไรอีกแล้วเหมือนคุณไปเจอคนเจ้าชู้อ่ะ ไปเจอคนที่ละมุนผู้ชายหรือผู้หญิงเจ้าชู้ลันลาล่องลอยไปเรื่อย ประมาณนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะไปต่อ ทีนี้ไปส่องเขาบ้างคนที่คุณรักอะไม่รู้ใครหรอกคนที่คุณรักที่คุณเลิกสถานะของเขาก็คือเลิกกันนิ่งๆเฉยๆใส่กันไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้น เขาเป็นไงบ้างชีวิตเขาตอนนี้ไปเกาะต่อไปเจาะเกาะชีวิตเขากันดูเซว่าไปส่องเขาดูเซว่า ชีวิตเขาเป็นไงบ้างตอนนี้หลังจากที่เลิกกันไปหรือหลังจากเงียบกันไปหลังจากที่ไม่มีคุณแล้วชีวิตเขาดีไหมเขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยังเขา happy กับคนใหม่ไหมเขาคิดถึงคุณไหมประมาณนั้นอ่ะ ดูสิชีวิตเขาเป็นไงบ้างคะ <laughs> King of Cup สงสัยเขาน่าจะมีคนใหม่แล้วล่ะ เขาน่าจะมีคนใหม่คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะ ยังรันราร่องรอย ชีวิตเขามีคนใหม่แล้วค่ะมองแล้วแต่เขาส่องคุณอยู่นะเขายังเจาะเกาะเรื่องราวของคุณอยู่พวกโปรยค่ะพวกโปรยเสน่ห์ เขามีเด็กเข้ามาเขามีเด็กเข้ามาความรักของคุณกับเขามันได้พังลงไปแล้วเหรอใช่เขามีคนในความสัมพันธ์หลายคนค่ะจริง จริงเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงชีวิตเขามีความสุขดีรักตัวเองคนรักตัวเองคนเห็นแก่ตัวคนที่มีความรู้สึกว่าทำอะไรก็ตามที่ตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงคนอื่นจะรู้สึกเจ็บไหมคำพูดที่พูดออกไปเพื่อหว่านล้อมเพื่อดึงดูดจิตใจเพื่อไปเจ้าชู้กับใครแล้วคนพอผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นรัก เขาก็ไม่สนใจประมาณนั้น อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เขามีคนอื่นไหม เขามีคนอื่นไหมคะ เขามีคนอื่นไหม อาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันได้จบและพังลงไป เพราะว่าคุณได้ไปรับรู้ไปส่องแล้วไปได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขามีคนใหม่ไหมมีค่ะมี ทำไมจะไม่มีล่ะมี เขามีคนที่ซ้อนเร้นปิดบังไว้หลายๆคน เพราะฉะนั้นถ้าขาดคุณไปสักคนเขาก็ยังมีสำรอง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ชายละมุนโปรไฟล์ดีพูดจาดีหน้าตาดีฐานะดีมันเลยทำให้เป็นที่ต้องการของตลาด <laughs> ตลาดล่างหรือเปล่าไม่ได้ขึ้นห้าง <laughs> ระวังด้วยนะอาจจะไปเจอของตลาดล่างก็ได้ <laughs> ไม่ใช่เกรดพรีเมียมระวังด้วยนะลมนะ <laughs> คือ เขาไปมีคนใหม่แล้วคุณเดินจากเขามาหรือเขาเดินจากคนไปอาจารย์มองถึงความสัมพันธ์ที่พังกันลงไป เขาก็อยู่ได้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเขา The Chariot คุณกับเขามีความแตกต่างเช่นความคิดระยะทาง ศาสนาวัฒนธรรมอายุประมาณนั้น เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม เขาหันหลังให้คุณแล้วอะ เขาหันหลังให้คุณแล้วเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่เขาไม่อยากได้ใยดีอะไรละเขามี Two of Cups กับคนอื่นเหรอจ๊ะ The Devil คนคนนี้เป็นคนชอบเซ็กกิเลสตัณหามันพาไป สิ่งที่เขาคิดถึงคุณไหมเหรอเฮ้ยถ้ามองว่าความคิดถึงไหมคิดถึงนะมีความคิดถึงนะ แต่มันอาจจะส่งมาไม่ถึงหรอกเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะชอบคุณเพราะว่า เป็นความชอบที่มันเป็น Devil อะเป็นความลุ่มหลงอยากได้เซ็กอยากได้ มันเป็นความรุ่มหลงกันมากกว่ายังไม่รู้ลืมแต่จริงๆเขาก็เสียใจนะ เขาคิดถึงไหมสิคิดถึง Two of Cups คุณก็คิดถึงเขาจริงเขาก็คิดถึงคุณ มันเป็นการผูกติดผูกจิตผูกใจกับใครสักคนที่เราไม่สามารถลืมได้ที่มันเจ็บเท่าไหนก็ลืมไม่ได้รู้สึกเหมือนตอกย้ำเราเจ็บเราก็ยิ่งคิดเราเจ็บเราช้ำเราเดินออกไปกี่รอบกี่รอบก็ยังอยู่ในวังวนนี้นะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์มันยากลำบากจริงๆเขาอยากได้นะ เขาอยากจะขอโอกาสหรือคุณอาจจะอยากไปขอโอกาสจากเขาไม่รู้การกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาจะทำยังไงไหมเขาจะ take action เขาจะทักคุณมา เขาจะร้องขอชีวิตไหม <laughs> คงจะไม่ใช่ไหมอ่ะ The Hangman ค่ะคนที่รู้ทุกอย่างในความต้องการของคุณแต่เขาจะไม่ทำอะไร เขาตอบไม่ได้ในคำถามที่คุณถามเขาพูดไม่ได้เพราะอะไรที่พูดเป็นการเข้าตัวตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนฉลาดเขาทุกข์เหมือนกันนะ Six Ace of Cups เขาจะทำอะไรไหม The Empress แต่เขามองคุณดีอยู่นะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงแต่เขาเป็นผู้ชายร้อนรานิ่งค่ะถามว่าเขาจะทำอะไรไหมไม่ เขาจะไม่ทำอะไรเขาจะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของเขา บางครั้งเขากำลังจะนิ่งเพื่อที่จะทบทวนตัวเขาเองเพื่อหาคำตอบให้กับ ทางออกของความรักนี้ คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีพฤศจิก ราศีกรกฎ มังกร เขาพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะ ไม่คิด ไม่ทุกข์ ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็น แต่คนอย่างเขาก็เจ็บเป็นค่ะ นิ่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนิ่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ทุกข์นิ่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ร้อนรนเขาก็เจ็บเป็นนะคะ เขาจะทำอะไรไหมเขาไม่ทำค่ะเขาอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกของเขา บางคนคนนี้นะบทใจร้อนก็ใจร้อนนะ เขาพยายามจะตัดคุณแล้วก็ไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆความสัมพันธ์ของเขามี choice ค่อนข้างเยอะคุณอาจจะเป็น choice ที่ดี The Empress เป็น choice ที่ดีเป็น choice ที่ดีมากสำหรับเขาแต่ใน choice ของเขาถ้ามันไม่มีคุณเขาก็มีคนอื่นที่เป็น choice เก้าถ้วยเป็นลักษณะของคนที่รักตัวเองคนที่มีความเย่อหยิ่งคนที่มีทิฐิคนที่มองว่าฉันก็ดีถ้าเธอไม่มีเธอฉันก็เลิศฉันก็มีคนเยอะแยะเขาอาจจะไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นแล้ว แม่ม่ายด้วยอาจจะเป็นแม่ม่าย ค่อนข้างเย่อหยิ่งค่อนข้างพอใจเขาอาจจะกำลังพอใจในสิ่งที่เขามีเขาไม่มีคุณเขาก็พอใจ เจ็บไหม <laughs> เอ้ยตอกย้ำ Judgment การวางแผนชีวิต The Sun เขาอาจจะรอเวลาก็ได้นะ มองจากสถานการณ์ของไพ่ ตอนนี้ที่เขานิ่งเขากำลังคิดว่าเขาเป็นต่อแต่ตราบใดที่คุณนิ่งกว่านั้น ไพ่ของThe Devil มันเป็นไพ่ปีศาจมันเป็นไพ่แห่งความลุ่มหลงถ้าเขาสัญชาตญาณมันส่งถึงกันได้ถ้าเขาคิดว่าคุณจะเดินจากไปแล้วจริงๆถ้าคุณไปเขาจะลังถ้าเขาไปคุณก็จะลังเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ยังคงเป็นเวรเป็นกรรมกันอีกในอนาคตนะตอนนี้คุณอาจจะเงียบคุณอาจจะไม่พูดคุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ของคุณแต่วันหนึ่งคุณอาจจะได้กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจใครนิ่งชนะ ถ้าใครทักไปก่อนแพ้ <laughs> ประมาณนั้นนะจ๊ะดูไว้เป็น guideline ในชีวิตละกันนะคะสองเล่นๆอย่างที่บอกโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ